การจัดระเบียบบ้านหรือการทำ death cleaning เริ่มต้นจากการสแกนข้าวของในบ้านก่อน โดยเฉพาะสวนะคะสวผู้สูงวัย อยากจะจัดระเบียบบ้านนะคะ ขอให้คุณไปสแกนข้าวของในบ้านเลย มุมไหนจุดไหนที่ซุกของไว้ ห้องใต้หลังคา ห้องใต้ดิน ห้องใต้บันได โรงรถหลังบ้าน ในสวนไม้ซุกซ่อนไว้ตรงไหนที่แบบเก็บยัดยัดยัด บนตู้บนบนตั่งบนเตียงใต้เตียง นี่คือข้อแรกเลย บอกให้สำรวจเพราะว่าอะไรปะเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะลืมนะเก็บไว้ตรงไหนก็ลืม เพราะฉะนั้นวันที่คุณตัดสินใจจัดระเบียบแบบ death cleaning นะ ไปเลย ไปสำรวจไปเปิดดูบ้าน บ้านของเรา มีกี่ชั้น มีกี่ห้อง มีอะไรซุกตรงไหน อันนี้ถุงอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นค่อยมาเริ่มรื้อ นอกจากข้อแรกสแกนบ้านและสแกนดูจุดที่เราซ่อนของไว้แล้วนะคะ ข้อสองเนี่ย ถ้าอยากจะจัดบ้านให้เสร็จเร็วๆ ห้ามเอาของที่มีคุณค่าทางใจมาจัดเป็นลำดับแรกนะ เช่นรูปถ่าย อย่าเพิ่งจัด อย่าเพิ่งไปแตะต้อง มันยังไม่ถึงเวลาของสิ่งสิ่งนั้น เพราะมันเป็นเรื่องยาก ทำใจได้ยากเหมือนกันนะคะ มันมีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย การจัดระเบียบ อย่าเริ่มจากของยาก มันจะทำให้คุณทำงานไม่เสร็จค่ะ เริ่มจากง่ายๆก่อน ง่ายที่สุดก็คือเสื้อผ้าของคุณแหละ จัดการเสื้อผ้ารื้อมันออกมา อันไหนที่มันล้าสมัยแล้ว ใส่ไม่ได้แล้วมันโบราณแล้ว เราไม่เคยไปหยิบมาใช้เลย ปีสองปีสามปีมันก็ยังอยู่ที่เดิม มีกลิ่นอับละ มีแมลงแทะละ เสื้อผ้ามีรู จัดการเลยค่ะ ถ้าทิ้งไว้นานๆก็คือฝุ่นแมลง และมีผลต่อเจ้าบ้านเนี่ยผู้อยู่อาศัยหมวดหมู่เสื้อผ้า เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า อ c เซสซอรี่ต่างๆของเรา หมวดที่สองก็เป็นหมวดหนังสือค่ะ ลำดับที่สามในหมวดเอกสารสำหรับการทำ death cleaning นะคะ เรื่องของการจัดระเบียบเอกสารสำคัญมากๆนะคะ คุณต้องดูเอกสารต่างๆให้ดีนะคะ เอกสารชิ้นไหนที่รู้สึกว่าไม่อยากให้ลูกหลานเห็น อันนี้มันเป็นความทรงจำในอดีตนะ มันเป็นแบบเรื่องที่เราเขียนจดหมายรักหาแฟนเก่า เราไม่อยากให้ใครมารับรู้เรื่องลับๆของเรานะคะ ให้คุณจัดระเบียบเสียแต่ตอนนี้เลย แล้วก็จัดการทิ้งทำลายซะ แล้วคุณก็เหลือไว้แต่เอกสารสำคัญที่วันหนึ่งที่คุณจากโลกนี้ไปก็พร้อมที่จะส่งต่อลูกหลาน คุณก็เก็บไว้แต่แต่สิ่งที่มันสำคัญนะ การทำ death cleaning นะคะสำคัญอีกอย่างนึงก็คืออยากให้เขียนระบุลงไปเลยนะคะว่า อันนี้ติดต่อใครเบอร์อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้คือเอกสารอะไรอะไร มันก็จะทำให้คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเขาจัดการต่อได้ง่าย หมวดที่สี่จะเป็นหมวดจิปาถะเบตเตล็ดค่ะ เป็นข้าวของเครื่องใช้ในบ้านทั้งหมด ก็เป็นของที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ แค่จัดการมาเคลียร์ว่าอันไหนที่มันซ้ำกัน อันไหนที่มันไม่ฟังก์ชันแล้ว อย่างเช่นกรรไกรมีดคัตเตอร์ ซื้อมาซ้ำกันเยอะจัง แต่ว่าใช้ไม่ได้สักอัน มันไม่คมเลยอย่างนี้นะ นี่คือการจัดระเบียบเราต้องจัดการเคลียร์ทิ้ง และหมวดสุดท้ายของมีคุณค่าทางใจค่ะ ของมีคุณค่าทางใจเนี่ยจะเป็นของที่จัดยากที่สุดค่ะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนความทรงจำที่ดีๆในอดีต รูปถ่ายถ้วยรางวัลเหรียญรางวัลประกาศนียบัตรต่างๆ ความภาคภูมิใจของเรา รวมถึงไดอารี่ รวมถึงจดหมายแหวนหรือของมีคุณค่าต่างๆ ถ้า เราไม่เรียงลำดับการจัดระเบียบตามที่ครูสอน มันจะทำให้เราจัดบ้านไม่เสร็จค่ะ เราจะรู้สึกว่าการจัดบ้านเป็นเรื่องยาก มันไม่ไปถึงไหนสักทีแบบนี้ค่ะ วิธีการก็คือให้เริ่มจากง่าย แล้วก็ไปยากนะ เพราะฉะนั้นรูปถ่ายต่างๆ ซีดีต่างๆ เก็บไว้จัดเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ เทคนิคที่สามก็คือเรื่องของการทิ้งค่ะ ถ้าวันนี้คนที่ตระหนักรู้เรื่องของ death cleaning และอยากจะมาทำเนี่ย แสดงว่าตัวตัวคนเองเนี่ย เริ่มเข้าใจแล้วล่ะว่าโอเค จะต้องจะต้องทิ้งอะไรในชีวิตออกไปละ สิ่งที่เป็นขยะ เราเข้าใจแล้วอะการตัดใจทิ้งของเราจะง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นสมบัติพัสถานต่างๆ ถ้าเราไม่ได้ใช้ให้เราปล่อยไป ปล่อยเขาไป ซึ่งในกระบวนการของการทิ้งเนี่ยนะตามหลักการการจัดบ้านแบบญี่ปุ่นเนี่ย เราจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยโฟกัส ที่ของที่เราจะเก็บ จากเดิมที่เราโฟกัสว่าจะเอาอะไรทิ้งจะเอาอะไรทิ้งอันนี้ไม่ดีเอาทิ้งเอาทิ้งอย่างเงี้ยบ้านจะกลับมารกค่ะ บ้านจะไม่หายรกสักทีนะคุณโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นขยายตัวโฟกัสหาของทิ้งใช่ไหมข้าวของที่จะทิ้งมันจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ การจัดบ้านแบบญี่ปุ่นจัดบ้านเปลี่ยนชีวิตต้องโฟกัสที่จะเก็บ ต้องการมีอะไรในชีวิตโฟกัสสิ่งนั้น ต้องการมีความสุขต้องการเก็บข้าวของที่ทำให้เรามีความสุขต้องการเก็บข้าวของที่ขับเคลื่อนสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวฉันฉันใส่แล้วหุ่นดีฉันใส่แล้วมั่นใจข้าวของที่ empower ตัวฉันฉันจะเก็บไว้ นี่แหละข้อแตกต่างของการจัดบ้านแบบญี่ปุ่นจัดบ้านเปลี่ยนชีวิตกับวิธีการจัดบ้านแบบอื่นๆค่ะจดได้จดจำได้จำนะคะและคุณเอาไปใช้กับทุกเรื่องราวในชีวิตได้เลยจะบอกว่าข้าวของเนี่ย ถ้าเขาพูดได้นะเขาอยากจะบอกเราว่า ใช้งานหนูหน่อยนะแม่แบบนี้ <laughs> ถ้าคุณใช้งานเขาเขาจะมีความสุขมากใช้แล้วใช้อีกใช้จนเปื่อยใช้จนยุ่ยใช้จนคุ้มค่าอย่างเงี้ยยิ่งใช้ก็ยิ่งเพิ่มมูลค่าอย่างเช่นกระเป๋ารองเท้าต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่ใช้งานเขาเลยมันกรอบมันยุ่ยนะคะใช้งานจนเบื่อแล้วเราก็สามารถส่งต่อปล่อยต่อเขาเรียกว่าสมบัติผลัดกันชมแล้วชีวิตจะสนุกมากขึ้นชีวิตจะไม่ยึดติดกับข้าวของเราจะไม่ยึดติดอยู่กับแบรนด์เนมหรือไม่ได้ติดอยู่กับใดๆทั้งสิ้น เราใช้ชีวิตในแบบของเราแล้วสำหรับการทิ้งของ death cleaning ข้าวของอะไรที่เราคิดว่ามันเราไม่ได้ใช้แล้วล่ะนะแต่มันมีคุณค่าหรือว่ามันมีราคาถือว่าแจกจ่ายให้กับลูกหลานเป็นของขวัญหรือว่าให้กับเพื่อนฝูงเริ่มจากญาติเราก่อนเริ่มจากเพื่อนเราก่อนเป็นของที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะทิ้งอ่ะนะคะในจุดแรกเนี่ยลองบอกกล่าวญาติพี่น้องลูกหลานดูก่อนว่าคุณกำลังจัดบ้านด้วยกระบวนการ death cleaning นะกำลังจะเคลียร์ของทิ้งนะอ่ะบางทีลูกหลาน ใครสักคนหนึ่งที่อาจจะเคยชมว่าอ่ะคุณกระเป๋าใบนี้สวยจังอ่ะสร้อยเส้นนี้สวยจังอย่างเงี้ยตอนที่คุณไปออกงานเนาะแต่วันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเคลียร์ข้าวของเหล่านี้คุณก็ ให้เป็นของขวัญสำหรับคนที่เขาเคยชื่นชมข้าวของเหล่านี้มันก็ทำให้คนที่ได้รับเขารู้สึกดี ถ้าเราไม่มีญาติพี่น้องนะหรือว่าไม่ได้มีเพื่อนหรือว่า ขี้เกียจคบใคร <laughs> ก็สามารถแบบมูลนิธิต่างๆได้เลยยิ่งของดีๆนะคะเวลาเราเราส่งต่อมูลนิธินะเขานำไปสร้างเป็นทุนการศึกษาต่างๆนี่คือสิ่งที่การทิ้งของเราอ่ะมันจะมีประโยชน์สำหรับผู้คนคนอื่นๆนะและสำหรับ กระบวนการ death cleaning ตรงนี้นะคะคุณสามารถเริ่มต้นแล้วค่อยๆเคลียร์ของทิ้งไปได้เรื่อยๆได้เลยนะ สำหรับการจัดระเบียบบ้านนะคะคุณต้องบอกสมาชิกในบ้านโดยเฉพาะการทำ death cleaning ในวัยเกษียณ บอกสมาชิกในบ้านนะคะก็ให้สมาชิกในบ้านนะคะเขามา ช่วยนะหรือถ้าเกิดว่าเราอยู่คนเดียวอย่างครูแนะนำให้คุณนะติดต่อมูลนิธิคือวางแผนไว้ล่วงหน้านะคะให้คือเขาก็จะมีรถมีเจ้าหน้าที่อะไรมาช่วยยกของขนของไปอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยให้เราเบาแรงมากขึ้นนะคะตู้มีมอดกินมันโทรมละประตูจะพังเอ่อมันโยกเยกละอันตรายนะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงซ่อมก็ซ่อมไม่ได้จะยกไปก็ยกไม่ได้ทำให้เรารำคาญใจเนาะเออเพราะฉะนั้นใส่ตรงไปเลยนะคะมูลนิธิหรือว่าหน่วยงานต่างๆวินวินทั้งคู่ค่ะนะคะเขาก็ได้รับของไปเขาก็ถือว่าช่วยช่วยช่วยกันนั่นเองสำหรับคนที่สนใจอยากจะสร้างเป็นอาชีพแต่ตอนนี้นะครูทำคอร์สปั้นนักจัดระเบียบบ้านแบบญี่ปุ่นจากศูนย์สู่แสนนะคะเบื้องต้นครูทำไว้สำหรับคนที่วัยทำงานนะคะเพราะว่าครูจะสอนโซเชียลมีเดียให้เขาในการทำการตลาดแล้วก็สร้างอาชีพนะคะให้เขาได้ครูถอดแบบมาจากตัวครูเองเนาะที่ครูสร้างช่อง TikTok แบบนี้นะคะจากศูนย์เลยจาก no name จากไม่มีใครรู้จักนะคะแล้วก็ทำคอนเทนต์มาสร้างผู้ติดตามหลักแสนเนาะทั้งใน TikTok แล้วก็แอปฟ้าแอปแดงช่วยช่วยกันแล้วก็ทำทีมไปด้วยกันนะคะสำหรับคนที่อยากทำการตลาดส่วนล่าสุดเนี่ยพอครูพูดถึง Death Cleaning เนี่ยในจุดที่เกษียณอายุไปแล้วนะคะแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรทำก็จะเป็นซึมเศร้าได้นะคะก็จะบ่นลูกหลานไปวันๆไม่รู้จะทำอะไรแบบนี้นะคะก็สามารถเข้ามาจอยหรือเข้ามา take course ปั้นนักจัดระเบียบบ้านแบบญี่ปุ่นกับครูได้นะคะซึ่งสิ่งที่คุณจะได้รับจากการเรียนเป็นอาชีพนะคะก็คือ อย่างแรกเลยบ้านคุณจัดเสร็จแน่นอนนะคะเพราะครูจะ coaching คุณแล้วก็พาคุณจัดระเบียบบ้านตัวเองจนเสร็จแล้วก็สวยงาม เป็นระเบียบแล้วก็คุณจะได้รับเรียนคอร์สออนไลน์เข้าไปเรียนตลอดชีวิตเลยหลักสูตรการจัดระเบียบบ้านแบบญี่ปุ่นไม่ให้กลับมารกสิ่งที่สามจะได้รับก็คือได้คู่มือจัดบ้านไปนะคะเป็น checklist ที่ไว้จัดบ้านคุณจะได้เรียนคอร์สพิเศษ จัดระเบียบห้องครัว จัดระเบียบห้องครัวค่ะที่เป็นแบบครัวไทยครัวฝรั่งครู สอนไว้หมดนะคะและคุณสามารถที่จะเป็น specialist ด้านการจัดระเบียบห้องครัวช่วยเหลือผู้คนสำหรับคนที่มีครัวรกหรือว่าเอาห้องครัวเนี่ยไปทำขนมขายทำอาหารขายทำเบเกอรี่ขายแล้วก็ มันปนๆกันอย่างนี้นะคะเราสามารถไปช่วยเขาได้ตรงนี้นะคะแล้วก็ครูจะสอนเพิ่มเติม special เรื่องของ death cleaning การจัดระเบียบบ้านนะคะก่อนจากโลกนี้ไปสำหรับวัยเกษียณก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะมาเรียนตรงด้านนี้นะคะครูจะสอนการทำ marketing ด้วยทำคลิปสั้นเพื่อโปรโมตตัวเองค่ะวันนี้ทุกวันนี้เนี่ยเราต้องโปรโมตตัวเองเนาะไม่งั้นคนจะไม่รู้ว่าเรามีดีอะไรหรือเรามีความสามารถอะไรนะคะแล้วก็เนี่ยแหละช่องทางทำคลิปสั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นหลายๆแอปพลิเคชันที่เราทำคลิปออกมาแล้วนะคะแล้วเรา broadcast ไปทุกแอปพลิเคชัน เราเริ่มต้นจากศูนย์เลยจริงๆนะคะ แล้วก็รายรับมาหาคุณแน่นอน มากกว่าการเป็นนักจัดระเบียบบ้านคุณอาจจะมีรายได้จากการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้ มีรายได้จากการเป็นนายหน้า TikTok ด้วยขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทำความสะอาดบ้านแบบนี้นะคะหรือคุณจะมีรายได้จากช่องทางอื่นอีกนะคะซึ่งครูจะสอนไว้หมดนะในคอร์ส เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจปรึกษาสอบถามส่วนตัวกับครูได้นะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลย สวัสดีค่ะ